13 กันยายนเลือกตั้ง 1992 จุดเปลี่ยนประชาธิปไตยไทย ต้นเรื่อง รัฐประหาร 1991 โค่นรัฐบาลชาติชาย นำไปสู่การตั้งสุจินดาคราประยูรผู้ไม่ลงเลือกตั้งเป็นนายก จุดชนวนความแค้นแฝงที่ระเบิดออกมาในเดือนพฤษภาคม เมื่อจำลองศรีเมืองนำมวลชนหลายแสนคนลุกขึ้นต่อต้าน เลือดและน้ำตาของผู้กล้าพฤษภา กลายเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งการเปลี่ยนแปลง เหตุการณ์ 13 กันยายน 1992 กลายเป็นวันแห่งชัยชนะ พรรคประชาธิปัตย์คว้า 79 ที่นั่ง ท่ามกลางเสียงเรียก อย่าขายเสียง อย่าขายสิทธิ์ ชวนหลีกภัยขึ้นเป็นนายก คนแรกที่ปราศจากอิทธิพลทหาร กองทัพยอมรับผลและถอยหลังฉาก เป็นสัญลักษณ์การเปลี่ยนผ่านสู่ยุคใหม่ บทเรียน เลือดของผู้กล้าสอนให้เราเข้าใจว่า อำนาจแท้จริงอยู่ที่ประชาชน หนึ่งคะแนนเสียงสามารถเปลี่ยนประเทศได้ การต่อสู้ด้วยสันติวิธีและสถาบันที่โปร่งใสคือรากฐานประชาธิปไตย ความทรงจำร่วมทำให้เราไม่ลืม และไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์อาบเลือดซ้ำรอย